เธอเกิดในครอบครัวธรรมดา สูญเสียคนรักไปในวัย 74 ปี แถมยังถูกเพื่อนสนิทหลอกจนล้มละลาย ทว่าในวัย 86 ปี เธอก็สามารถกลับมาโดดเด่นบนรันเวย์ได้อีกครั้ง แถมยังมีแฟนเป็นหนุ่มน้อยสุดหล่อ เธอก็คือคาร์เมน เดลอาเรฟิเช่ ซูเปอร์โมเดลที่อายุมากที่สุดในโลก แต่ในโลกของนายแบบนางแบบ ซึ่งไม่เคยขาดคนรูปร่างหน้าตาดี ทำไมคาร์เมนถึงสามารถยืนหยัดจนถึงที่สุดได้ สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของคาร์เมน เดลอาเรฟิเช่ไปด้วยกันนะคะ คาร์เมนเกิดเมื่อเดือนมิถุนายนปี 1931 ในครอบครัวอันแสนธรรมดาของนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา พ่อของเธอเป็นนักไวโอลินผู้แสนโรแมนติก ส่วนแม่เป็นนักเต้นบัลเล่ต์ในโรงละครแห่งหนึ่ง แม้ว่าพ่อกับแม่จะรู้จักกันเพราะความเป็นศิลปิน แต่ชีวิตคู่ของพวกเขาก็ไม่เคยได้พบกับความสุนทรี เนื่องจากทั้งสองมักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สุดท้ายผู้เป็นพ่อจึงอดรนทนไม่ไหว จนตัดสินใจออกจากบ้านไป ทิ้งให้สองแม่ลูกใช้ชีวิตกันตามลำพัง เมื่อขาดสามีคอยประคับประคอง ชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยวจึงยิ่งยากลำบาก ดังนั้นคาร์เมนจึงมักถูกส่งไปอยู่กับญาติ ในช่วงเวลานั้น แม่ของเธอจึงต้องบอกลาความฝันในการเต้นบัลเล่ต์ไม่สามารถขึ้นเวทีได้อย่างอิสระอีกต่อไป ทำให้เธอรู้สึกโศกเศร้าและหดหู่เป็นอย่างมาก ดังนั้นเธอจึงฝากความหวังที่มีทั้งหมดไว้ที่ตัวของลูกสาว เป็นเหตุผลทำให้ชีวิตนักเต้นบัลเล่ต์ของคาร์เมนเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ อาจจะเพราะต้องการชดเชยความเสียใจของแม่ ความใฝ่ฝันของคาร์เมนในตอนนั้น คือการเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเธอจึงอยู่ในคณะบัลเล่ต์ตลอดทั้งวันและคืน แต่โชคชะตาก็มักจะเล่นตลก เมื่อสภาพแวดล้อมในโรงละครที่เปียกชื้น ทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อยู่พักใหญ่ จนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา หลังจากหายป่วยกลับมาเป็นปกติ ส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้น ก็ส่งผลกระทบทำให้เธอสูญเสียความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จนไม่สามารถแสดงท่าเต้นที่ต้องอาศัยความยืดหยุ่นสูงได้อีกต่อไป แม้ว่าคาร์เมนจะไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเป็นนักเต้นบัลเล่ต์อาชีพของเธอได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่เมื่อพระเจ้าปิดประตูไปบานหนึ่ง พระองค์ก็จะเปิดหน้าต่างอีกบานให้คุณ ก่อนหน้านี้ ระหว่างทางที่เดินทางไปคณะบัลเล่ต์ คาร์เมนได้รู้จักกับภรรยาของช่างภาพคนหนึ่ง และด้วยการแนะนำของเธอ คาร์เมนจึงได้ถ่ายภาพไว้หนึ่งเซต ซึ่งสุดท้ายรูปภาพเซตนี้ก็ตกไปอยู่ในมือหัวหน้าบรรณาธิการนิตยสารโวกซึ่งชื่นชมคาร์เมนเป็นอย่างมาก จนเอ่ยปากขอพบหน้าเธอ แต่หลังจากนั้นเขากลับกล่าวแสดงความเสียใจต่อเด็กสาวว่า หากคอของเธอยาวระหงกว่านี้ เขาจะส่งเธอไปต่อยอดที่ปารีส อย่างไรก็ตาม คอของคาเมนไม่ได้ยาวขึ้น และเธอก็ไม่ได้ไปปารีส แต่เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คาเมนเริ่มต้นก้าวเดินไปบนเส้นทางสายแฟชั่นอย่างเป็นทางการ หัวหน้าบรรณาธิการคิดว่าเด็กสาววัย10 กว่าปี ไม่มีทางกลายเป็นมืออาชีพในปารีสได้ แต่หากผ่านการฝึกฝนอย่างหลากหลายและจริงจัง ย่อมสามารถกลายเป็นมืออาชีพที่มีอยู่ไม่มากในวงการได้ ดังนั้นจึงรั้งเด็กสาวไว้ แล้วตีพิมพ์รูปภาพของเธอในนิตยสารฉบับใหม่มากถึง 7 หน้า ด้วยเหตุนี้ คาเมนในวัย 15 ปี จึงกลายเป็นนางแบบขึ้นปกนิตยสารที่อายุน้อยที่สุดในโลก ด้วยค่าเหนื่อยชั่วโมงละ 7.5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 274 บาท คาเมนไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวัง เธอมักใช้เวลาว่าง เรียนรู้การเป็นนางแบบด้วยตัวเอง รวมถึงได้ตระหนักว่าสำหรับช่างภาพแล้ว นางแบบที่รู้จักใช้ร่างกาย คำพูดและสีหน้าท่าทาง ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกมาได้ มีประโยชน์กว่านางแบบที่รู้จักเพียงอวดความงดงามของร่างกายเท่านั้น ดังนั้น เธอจึงมักจะใช้เสื้อผ้าในวันนั้น ถ่ายทอดความน่าเอ็นดูและความสูงส่งออกมาทำให้เธอได้รับความนิยมจากช่างภาพแฟชั่น จนถูกจัดให้อยู่ใน 20 อันดับแรกของโลกอย่างรวดเร็ว ยิ่งชื่อเสียงของคาเมนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ค่าเหนื่อยของเธอก็ยิ่งเพิ่มสูงมากขึ้นเท่านั้น จากเดิม ชั่วโมงละ 7.5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 274 บาท เป็นชั่วโมงละ 60 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ 2,193 บาท คาเมนใช้เงินก้อนนี้ใช้หนี้ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ อีกทั้งยังแอบส่งเสียให้ผู้เป็นพ่อไปไม่น้อยด้วย 4 ปีหลังจากนั้น คาเมนยังคงสร้างปาฏิหาริย์ให้กับวงการแฟชั่นอย่างต่อเนื่อง คนวงในกล่าวว่า เธอแค่ยืนอยู่เฉยๆตรงนี้ บุคลิกอันโดดเด่นของเธอก็จะพุ่งล้นออกมาเอง หลายคนจึงตั้งฉายาให้กับคาเมนว่า สาวงามราวรูปปั้น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเมื่ออายุได้ 21 ปี ในขณะที่การงานกำลังรุ่งโรจน์จนถึงขีดสุด คาเมนกลับค่อยๆถอนตัวออกจากวงการ ในปีนั้นเธอกับแฟนที่คบกันมา 5 ปีได้แต่งงานกัน อาจจะเป็นเพราะขาดความรักของพ่อมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเมื่อมีคนมามอบความรักให้ เธอจึงรู้สึกหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง จนไม่ลังเลเลยที่จะสร้างครอบครัวกับเขา เธอในตอนนั้นจึงคิดว่าต่อให้ต้องสละหน้าที่การงาน ก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่เธอเคยทำมา ทว่าชีวิตหลังแต่งงานกลับไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่คิด ตรงกันข้าม มันกลับมืดมนจนถึงขีดสุด เนื่องจากในเวลานั้น สามีของเธอติดการพนันแข่งม้า จึงใช้เงินอย่างไม่รู้จักคิด และแทบไม่สนใจใยดีครอบครัว ถึงขั้นที่ทำให้เธอต้องสูญเสียลูกในท้องไปถึง 3 ครั้ง สุดท้ายหลังจากสามีนอกใจ ในที่สุด เธอจึงเลิกอดทน ตัดสินใจพาลูกสาวย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไป 4 ปีต่อมา เธอจึงเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกครั้ง โดยอีกฝ่ายเป็นช่างภาพในวงการที่ไม่มีใครรู้จัก ดังนั้นความคิดเดียวของเขาในการแต่งงานครั้งนี้ ก็คือใช้คาเมนเป็นบันได ไต่เต้าสู่ความสำเร็จ แต่ภรรยาผู้อยากใช้ชีวิตอย่างสงบ กลับประกาศลาออกจากวงการ เหตุการณ์ดังกล่าวย่อมทำให้เขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก ดังนั้นชีวิตคู่ของทั้งสองจึงกินเวลาเพียงแค่ 6 เดือน ก่อนจะจบลงด้วยการหย่าร้าง ในวันที่แยกทางกัน สามียังให้เหตุผลอันน่าตลกขบขันว่า เขายังเตรียมใจไม่พร้อมที่จะต้องช่วยคนอื่นเลี้ยงลูก เรื่องนี้ทำให้คาเมนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ด้วยนิสัยอันเด็ดเดี่ยวของเธอ จึงค่อยๆกลับมาลุกขึ้นยืนใหม่ได้อีกครั้ง อีกทั้งยังคงเชื่อมั่นในความรัก โดยเธอบอกว่าความรักไม่ผิด แต่คนต่างหากที่เป็นฝ่ายผิด ในปี 1960 คาเมนก็ได้พบกับสามีคนที่ 3 ซึ่งเป็นสถาปนิกหนุ่ม ทั้งสองเข้ากันได้ดีในทุกด้าน จนแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว แต่ชีวิตคู่ครั้งนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่ามีความสุข เมื่อเธอพบว่าอีกฝ่ายติดยา และยังพยายามชักชวนลูกสาวของเธอให้มาทดลองด้วย ถึงแม้อีกฝ่ายจะพูดครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจะปรับปรุงแก้ไข แต่ลูกสาวถือเป็นคนสำคัญที่สุดของคาเมน ดังนั้นในเมื่อการมีตัวตนของสามีอาจจะส่งผลร้ายต่อลูกสาว เธอจึงใจแข็ง ยุติชีวิตแต่งงาน 11 ปีกับอีกฝ่ายอย่างไร้เยื่อใย หลังกลับมาเป็นโสด คาเมนก็พบว่าตนเองอายุ 47 ปีแล้ว ถือว่าได้สูญเสียช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดในอาชีพการงานไป ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เธอเป็นนางแบบ ที่ได้ชื่อว่าพึ่งพาความเยาว์วัย ไม่เพียงเท่านั้น หุ้นที่เธอลงทุนไว้ก็ยังขาดทุนอย่างหนัก และความมั่งคั่งทั้งหมดของเธอ ก็เหมือนกับท่อระบายน้ำที่เปิดวาล์วทิ้งไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างมาลายหายไปในชั่วพริบตา ดังนั้นเพื่อปัจจัยพื้นฐานในการใช้ชีวิต เธอจึงจำเป็นต้องอาศัยบริษัทประมูล ในการช่วยจัดหารายได้จากผลงานชิ้นเอกที่เคยถ่ายเก็บไว้ แต่ก็ได้เงินมาไม่มากเท่าไหร่ ดังนั้นเธอจึงต้องประกาศล้มละลายเป็นครั้งแรกในชีวิต อย่างไรก็ตาม คาเมนก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และก้าวขึ้นรันเวย์อีกครั้งด้วยความยืนหยัด จนกระทั่งนำไปสู่จุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ เมื่อคาเมนได้พบกับเพื่อนเก่าในงานปาร์ตี้ครั้งหนึ่ง อีกฝ่ายคือนอร์แมน พาร์กินสัน ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามบิดาแห่งการถ่ายแฟชั่น ทั้งสองพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิต และประสบการณ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขายังเห็นใจในชะตากรรมของนางแบบผู้นี้ จึงถ่ายรูปเซตหนึ่งให้คาเมน ซึ่งถ่ายทอดความสง่างาม เปี่ยมด้วยเสน่ห์ของเธอออกมา ประกอบกับผมสีดอกเลาและใบหน้าอันปราณีตงดงาม เผยให้เห็นถึงเสน่ห์ของผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ออกมาได้อย่างเต็มที่ หลังจากภาพถ่ายเซตนี้ แบรนด์แฟชั่นและนิตยสารชั้นนำมากมาย ต่างก็ทยอยเสนองานให้คาเมนอย่างไม่ขาดสาย ยกตัวอย่างเช่น Chanel Gucci เป็นต้น แม้แต่นายแบบหนุ่มวัย 20 กว่า ก็ยังแสดงความจำนงต้องการร่วมงานกับเธอ คาเมนซึ่งอยู่ในวัยกลางคน จึงกลายเป็นที่รักของวงการแฟชั่นอีกครั้ง อีกทั้งยังได้สัมผัสกับความรักครั้งใหม่ โดยฝ่ายชายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังที่มีชื่อว่านอร์แมนเลวี ผู้ซึ่งถูกความสดใสร่าเริง และความแข็งแกร่งของเธอดึงดูด จนตามจีบคาเมนอย่างจริงจัง และทำให้เธอตกหลุมรักอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ในช่วงหวานชื่น ทั้งคู่ต่างแบ่งปันทุกสุขในชีวิต และทำเซอร์ไพรส์ให้กันเล็กๆน้อยๆเหมือนคู่รักหนุ่มสาวทั่วไป ทว่าฝ่ายชายก็เกิดล้มป่วยจนจากโลกนี้ไป ทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ตอนที่นอร์แมนยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเขารู้ว่าคาเมนติดหนี้ก้อนใหญ่ ก็ไม่เพียงช่วยใช้หนี้ทั้งหมดให้เธอ แต่ยังมอบเงินทั้งหมดของตัวเองจำนวน 244 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 8,900 ล้านบาทให้กับคาเมน เพื่อเป็นหลักประกันให้เธอไปตลอดชีวิตที่เหลืออีกด้วย แต่ในตอนนี้เองที่เบอร์นีมาดอฟ เพื่อนของนอร์แมน ได้ถือโอกาสติดต่อมาหาคาเมน โดยอ้างว่าตนเองเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน หลอกให้เธอใช้ทรัพย์สินที่มีทั้งหมด ลงทุนในกองทุนที่เขาก่อตั้งขึ้น เนื่องจากทั้งสองรู้จักกันมาเป็นเวลานาน เธอจึงอาศัยความไว้วางใจที่มี มอบเงินที่มีทั้งหมดให้เขาไป โดยไม่เคยสงสัยใดๆทั้งสิ้น แต่คิดไม่ถึงว่าเธอจะต้องกลับมาล้มละลายอีกครั้ง เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ทำแชร์ลูกโซ่พอนสึ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้คาเมนเศร้าเสียใจมาก ความรักและทรัพย์สินมลายหายไปเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าว เธอบอกว่าตอนแรกตนเองไม่เชื่อว่ามันเป็นความจริง จนกระทั่งถึงเวลาที่อีกฝ่ายถูกคนของทางการจับกุม เพราะนอร์แมนที่เธอรู้จักเป็นสุภาพบุรุษที่อ่อนน้อมถ่อมตน ทุกครั้งที่พบเจอกันก็จะวางตัวดีอยู่เสมอ จนสามารถพูดได้เลยว่าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรอบคอบ ถึงแม้ตัวเขาเองจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่เวลาที่ออกไปเที่ยวด้วยกัน ก็จะคอยเอาใจใส่เตรียมไวน์แดงไว้ให้เพื่อนฝูงอยู่เสมอ แต่ไม่ว่าอย่างไร เธอก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด คาเมนในตอนนี้อายุ 77 ปีแล้ว หลายคนเชื่อว่าด้วยวัยขนาดนี้ เธอไม่มีทางกลับเข้าวงการได้อีกครั้งอย่างแน่นอน แต่คาเมนกลับยิ้มอย่างสง่างาม แล้วบอกว่าตัวเองแค่ล้มเหลวในการลงทุน ไม่ได้หมายความว่าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจริงๆ เพราะสิ่งล้ำค่าที่สุดของเธอยังคงอยู่ ไม่ได้ถูกพรากไปไหน สิ่งล้ำค่าดังกล่าวก็คือ พรสวรรค์ยามเมื่ออยู่บนรันเวย์ ดังนั้นเธอจึงพยายามอย่างหนัก เพื่อคว้าโอกาสในการปรากฏตัวบนเวทีอีกครั้ง จนกระทั่งในปี 2013 คาเมนซึ่งสวมชุดสูทโอตุกูสีขาว ก็กลับมาเฉิดฉายอยู่บนเวทีอีกครั้ง ไม่มีร่องรอยแห่งความปราชัยให้กับกาลเวลา แววตาที่เฉียบคม บุคลิกที่สง่างาม ดึงดูดสายตาของผู้ชมทุกคนทันที 4 ปีต่อมา เธอได้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ครั้งใหญ่กับดีไซเนอร์จีนชื่อดังอย่างกัวเผย โดยสวมมงกุฎและชุดสีแดง ราวกับราชินีที่กำลังจะขึ้นครองบัลลังก์ ในตอนนั้นเธออายุ 86 ปีแล้ว แม้วันเวลาจะจู่โจมเธออย่างหนัก แต่คาเมนกลับใช้ชีวิตด้วยความหลงใหลในสิ่งที่ทำ และรู้จักความปล่อยวาง เธออาศัยความสามารถและบุคลิกที่ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก กลับมาเฉิดฉายเปล่งประกายบนเวทีได้อีกครั้ง ปัจจุบัน คาเมนในวัย 90 ปี ยังคงโลดแล่นอยู่บนรันเวย์ ขณะเดียวกัน เธอก็ไม่เคยหมดความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต โดยได้เปิดเผยผ่านรายการหนึ่งว่า ตนเองได้ออกเดทกับหนุ่มๆหลายคน ถึงแม้พวกเขาจะอายุห่างจากเธอไม่น้อย แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความรู้สึกที่มีต่อกันได้ และเธอก็มีความสุขกับมัน ใช้ชีวิตตามใจ โดยไม่แคร์ว่าตนเองจะอายุเท่าไหร่ จากนักเต้นบัลเล่ที่ป่วยนอนติดเตียง ไปจนถึงนางแบบชื่อดังที่อายุมากที่สุด คาเมน ยังคงท้าทายขีดจำกัดของตนเองอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง หากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe อีกทั้งสามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ